สั่งงานเอามือชี้ผัวทำดีบ่เห็นด้วยเมียเฮงช่วยเขาสิว่ากันดอกเด้ผู้เป็นผัวก็อย่าได้ปากกาเขาสิเอิ้นว่าข่มเมียต้องพอดีทั้งสองกำผัวเมียกันมันจังแม่นอยากได้สอยอยากได้แหวนอยากได้เสียนอยากได้ล้านให้ทำสามช่วยกัน เจ้าอย่าเฮ็ดบึงตึงหนาเจ้าเข่งเป็นกองเพนยกตนเองเป็นนายผัวออกช่างงานเอามือสี่ผัวทำดีเว้นด้วยเมียเฮงช่วยเขาสิว่าดอกผู้เป็นผัวก็อย่าได้ปากกาเมียแท้ให้เมียแท้สุวรรณเด้อหลายเอ้ยเจ้าอยากได้อยากดีอยากมันอยากมีบัดนี้จะเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วนักไก่ซอยกันหาบหยาบไก่ซอยกันดึงเพิ่นจะว่าผัวเกี่ยวเมียแหวนผัวทอเมียพ่ายผัวบายเมียจูบผัวลูบเมียดมคันมันผัวเป็นลมให้เมียเอาน้ำเป่าคันฟังคำผู้เฒ่ากับผัวเจ้าสิหงเฮือนเด้อหลายจำมาเด้อก็ซอยซอยกันซอยแป้งบ่แม่นเมียสิเป็นนายผัวผัวสิเป็นนายเมียมันบ่แม่นเห็นผัวเฮ็ดก็อ้อมสี่มืออย่างเดียวบ่เฮ็ดมึงไปเลยปะกูกูสิสั่งงานอย่างเดียวมันก็บ่ถือเมื่อผัวเฮาเฮ็ดงานหนักอันใดบ่เพิ่นจะเอาไว้เอาโซนเฮาก็แล่นส่วนแล่นซอยกันผู้เป็นเมียก็คือกันผู้เป็นผัวคือกันผัวก็อย่าให้เมียเฮ็ดผู้เดียวได้มึงเป็นเมียกูเหรอว่าต้องมีงานกำปั้นหนักอะคิดอย่างเดียวกูสิต่อยมึงอย่างเดียวมึงเฮ็ดตามกูสิเตะสิอันนี้มันบ่ถูกต้อง
สาธุ
แม่น
เออประเพณีเพิ่นห้ามเด็ดขาดหากินบ่
หากินบ่ขึ้นบ่เกินเพิ่นว่าให้ฟังคำพ่อ
บ่ขึ้นบ่เกิน
เออเมียหนึง
แม่พี่น้องสั่งสอนนี่แหละเฮาสิได้ดีมีหน้าไปภายหน้า
ยกตีนใส่ผัวนี่เพิ่นห้ามเด็ดขาดล่ะเออ ทรัพย์สมบัติมีโศกที่มีนี่มันบ่มีไดหายหมด
เออ อย่าได้เงินอย่าได้คำเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่หาเฮาบ่ได้ได้
คือหมาเคยครัวคันเอาไม้กวาดตีไม้กวาดนั่นหมานั่นสิบ่เซาครัวทันทีเลยจำค่อย
ผัวหาเมียก็ต้องเก็บ เออ
หามากับเมียเก็บ
พอไว้พอเป็นพราหมณ์มันเก่าเป็นนายพราหมณ์ธนาคารพร้อมเลยเออจะได้จำเด้อเออฉะนั้นขอเจ้าทั้ง
เออฮู้จักแบ่งใช้แบ่งกินฮู้จักทำบุญทำทาน
หามาบ่กินบ่ทานก็บ่ได้คือเก่า
สอง เป็นผัวเมียกันถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรเออ
ต้องทำบุญทำทานนะแบ่งกินแบ่งทาน
เออ ให้เจ้าถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร
มันจึงร่ำจึงรวย บ่ขาดบ่เขิน
หักกันถึงจะถือเขาถึงแก่ให้ไม่ลูกเต็มบ้านไม่หลานเต็มเมืองคิดเงินกันเงินคิดทองกันได้ทองแม่นเจ้าคิดหรือคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอสิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จลุล่วงไปเรื่อยๆเด้อสา
เมื่อตอนหนุ่มๆนี่เขาก็หาวะเนาะตอนเฒ่าเขาก็สบายวะ
สาธ
ธุ
สาธ
อ้าว
ุ
ุ
ขนาดละ
อืมพากันมากินข้าว
อ่าบัดนี้
อ้าว
กินน้ำแล้วจัง
เอา